โอ้พี่ดาวมาหาน้ำมนต์แล้ว
ด้านหลังมันแม่มัน อีโบเว้ย
อาดพี่ดาวแม่
มันปลากระเป๋าเลยนะ
กูอาบปากกระป๋อง
ไปยังรุ่นปลาปลาปลากระเป๋า
โอ้
ปลากระป๋องนี่เลย
โอ้พี่ดาวครับโอ้พี่ดาวโอ้ น้ำมนต์กลัวพี่ดาว
ปลาคนยาน นะปลาคนยานดาว มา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 
อย่างนี้แล้วเนาะ
ยานนี้ดีมา
กลัวพี่ดาวพี่ดาวเดินไปหา
ย่านก็บ่ปิดเลย แต่เพิ่นที่บ่ปิดเฝ้าดิเฝ้าดิเฝ้าแต่บ่ปิด
น้ำมนต์สิว่าแม่โต้ยหยังนี่แม่พี่เพิ่นคืออ้วนแฮงแต่
เออกูรู้อยู่ เงินเงินตัวนึง
โอ้
มันม้วนพวกม้วนบ่ได้เงิน
เออ
คนเขาเลยเนาะ
โอ้
ที่เขามาถึงใกล้
กินเลยครับ
ย่านย่าน
จะไป
อ้วนอ้วนโอ้
เมื่อกี้พี่ดาวเดินไปหาน้ำมนต์เลยนะคะน้ำมนต์กลัว ตกใจ
กินไม่เสียเลย โอ้บอหมุน เสียนะ น่าจะอาจจะเล่าแล้ว ขนาดเมื่อกี้พี่ นักไม่เสีย นักไม่เสียแล้วเลย
ป๊าดหุ่นแม่ สร้างคักๆแม่นบ่นี่แม่นสร้างบ่
ของเขาได้จริงๆเนาะ
บ่แม่นสร้าง
ของเขาบ่ดอกหุ่นกี่หุ่นขึ้นแม่เลยแต่มึง
เออ
พี่เอลี่สร้างมาตลาดอย่างไรเรา
คนมนบอกว่าช้างทลาดอายอายอายหมูดาวเลยนะคะ พี่เลิศนะคะพี่เลิศ
สมคืออยู่ ถูกเรียกว่าไอ้สม
โอ้ย
เอาดีกว่าเลย หลายเอาแล้ว
ญาติหมู
โวยวายเลยวะยืนนั่นหรือโวยวายวะ ญาติละร้อย
เห็นผู้บ่าวดาวเนาะเห็นคนรอเนาะ
คนหลายอ่ะ
เห็นผู้บ่าวเห็นพี่เลิศ หมูดาวหมูดาวถอยหลังเลยแม่แม่ โอ้ย หมูดาวเอาตูดถอยให้มันมนเลยนะคะ
ยังเป็นเด็กนะ โวยวายเลยวะ
มาดูพี่เลิศนะคะพี่เลิศไม่พี่พี่เลิศยังไม่เห็นร้องเลยน้ำมนต์
ใจเลยวะมอนขายขายอย่างเดียวเลย มันต้องตาดินะ
ทำท่า
โอ้มันต้องพาผมมันเป็นอย่าง มันพิธีบ่
พี่เลิศกินแบบสบายใจเลยพี่เลิศ โอ้ยกระจายจะห่องยังแต่เนาะ
เอ๊ะคือเราไปแต่ โอ้บ่กินน้ำมูบ่กินอะไรเงี้ยมัน
กินนมก่อนกินนมก่อนเติมพลังเติมพลัง
อ่ามันนี่เล็บง่ายกินเตือนที่เดี๋ยววะ
เออ อ่ะ
หูที่ทางมันตลาด
น้องน้ำมนต์แม่ก็ชื่อน้ำหวาน
ทางตลาด
อยากเล่นน้ำแล้ว น้ำมนต์อยากเข้าโรงเรียนกับพี่ๆแล้ว ตอนนี้พี่ดาวก็เขียนหน้าตาแล้วนะคะ พี่ดาวพี่เลิศนะคะพี่ปี เสียมิ่งพี่ปี้เด้
ฟางฮะ
ใส่พี่ปี้
พูดพี่ปี
อันเด้สร้างไม่เขียนเหรอเด้
ตอนนั้นนี่เดี๋ยวมีแต่ฟางเลยไปอาบน้ำให้ฟางเขียนให้เลย
ไปดูพี่ดาวนะคะ
เอากล้วยให้น้องน้ำมนต์แน่นั่น ไม่น้อยกล้วยดาวแน่
มา
โยนไหนแล้วค่ะแต่น้องน้ำมนต์บ่กินค่ะ
น้ำมนต์ยานพี่ยานพี่ดาว
น้องน้ำมนต์ย่านย่านกลางห้า
ย่านหมูอ้วน
ยานหมูอ้วน
ค่ะอ้วนแห้งโคตร
หมู่บ้านเพิ่นปัญญาตกใจ ใจอ้วน
เอ้ย การที่เหลือตังค์เป็นกลางห้าได้เด้อ ให้ขายเขา
เอามา
เริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วนะคะ เสียมิ่งกำลังจะไปอาบน้ำนะคะเสียมิ่งมาแล้วเสียมิ่ง
เอายายเอา
ตอนนี้เรากำลังเริ่มเขียนลายนะคะเป็นลายหอยทาก เอฟซีเขียนลายหอยทาก
มันบอกกินกล้วยมันอยากกินอย่างอยากกินทุเรียนบอก อยากกินทุเรียนบอก
นี่นี่นี่ นี่ก็ พี่อุ้มนะคะโอ้ยมีตังมีตังไหมบ่ ติดมีตังมากเลย ติดมีตังแง่อีหลี ถ้าบ่มีมีตังกับบ่ไปแหงานเนาะ โอ้ยติดพี่มีตังอุ้มบุญ
อู้รอเถอะ
อันนี้ลายพี่ของพี่เลิศรักนะคะ
คุณหลานแล้วคน
นิ่งแห้ง น้ำมนต์กลัวนะคะ กลัวพี่ดาวมาก แต่กับพี่เลิศไม่กลัวเลยนะคะ จะไปเล่นหางพี่เลิศแล้ว จะไปเล่นหางพี่เลิศแล้ว โอ้โอ้ จะไปเล่นหางพี่เลิศแล้วบัดนี้อาสินอนแล้วบัดนี้เอานอนลูกนอนเอ้ย อ๋อนอนกินนม สินอนกินนม หิวนมมาได้ละ หิวนม ไอพี่ปีน้ำมนต์ทักทายพี่ปียัง พี่ปี อืมพี่ปีสูง สูงสวยเลยน้ำมนต์ โอ้ยเห็นไผกับห้องใส่เขาเบิดเนาะ ติดน้องน้องสิเริ่มติดพี่แล้วนะห้องใส่พี่นะ เออ พี่ปีรักเด็กนะคะ พี่ปีนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาน้องน้ำมนต์กลับนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่นะคะ งานของพี่บัวเขียวนะคะแม่แม่เพราะว่า เอ่อ บ่ายโมงบ่ายสองแล้วนะคะ เพราะว่าควานควานก็จะไปหาน้องช้างเหมือนกันนะคะ ควานหน้ากับควานตาจะไปหาน้องส้มต่อนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะในการตอบรับจากบ้านของหมูดาว ทีมงานของพี่ดาวมงคลนะคะ พี่อุ้มพี่เลิศพี่ปีนะคะ พี่หมูดาวนะคะ วันนี้ น้ำมนต์เริ่มติดใจพี่ปีแล้ว <laughs> ติดพี่แล้ว ติดพี่แล้ว <laughs>
เฮ้ยดีมาอาบน้ำไปหา
อ๋อจะไปสิไปใส่นั่น
มาเลยมามาอาบน้ำกันเร็วเขาเขียนหนามาเลย
พี่ปียังไม่ได้เขียนหน้า
มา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 อาบน้ำดิ